สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับบ้านเนี่ยรีวิวคัดสรรบ้านคุณภาพพร้อมอยู่สำหรับคุณ ตอนนี้ด้านหลังของเรานะคะก็คือ Home Pro เชียงรายนั่นเองค่ะ ถามว่ามาทำไมที่นี่นะคะ ก็เพราะว่าโครงการหมู่บ้านจัดสรรที่เราจะพาคุณไปเยี่ยมชมในวันนี้ อยู่ใกล้กับ Home Pro นั่นเองค่ะ คือจะบอกว่าทำเลนี้นะคะ ค่อนข้างสะดวกแล้วก็ตอบโจทย์มากๆเลยสำหรับการใช้ชีวิตค่ะ เพราะว่าจากจุดนี้นะคะเราสามารถที่จะเดินทางไปยังเซ็นทรัลพลาซาเชียงราย หรือว่าในตัวเมืองเชียงรายเนี่ยใช้เวลาเดินทางเพียง 5 นาทีเท่านั้นค่ะ หรือหากคุณจะเดินทางไปยังสนามบินแม่ฟ้าหลวง หรือว่าศูนย์ราชการเชียงรายเนี่ยก็ใช้เวลาเพียง 15 นาทีเท่านั้น ด้วยถนนสาย พหลโยธินนะคะ หรือว่าถนนสายบายพาสตัดใหม่นั่นเอง ค่อนข้างตอบโจทย์ และก็ใกล้สิ่งอำนวยความสะดวกมากๆค่ะ เอาละค่ะสำหรับใครที่กำลังมองหาบ้านในราคาไม่เกิน 2 ล้านบาทในจังหวัดเชียงราย บนทำเลที่มีศักยภาพแบบนี้นะคะ รีบขยับกันเข้ามาค่ะ เพราะโครงการที่เราจะพาคุณไปเยี่ยมชมในวันนี้ ก็คือโครงการศุภาลัยเบลล่าแม่กรณ์เชียงรายนั่นเองค่ะ ถ้าตอนนี้คุณพร้อมแล้วนะคะ ไปเยี่ยมชมโครงการพร้อม ๆ กันเลยค่ะ
โครงการศุภาลัยเบลล่าแม่กรณ์เชียงรายตั้งอยู่ติดกับถนนสายเชียงรายเทิงนะคะ จากสี่แยกแม่กรณ์มุ่งตรงมาตามถนนเชียงรายเทิงประมาณ 1 กิโลเมตร โครงการจะอยู่ทางขวามือค่ะ พอเห็นโฮมโปรแล้วนะคะ ให้ยูเทิร์นรถกลับมาค่ะ ทางเข้าของโครงการจะใช้ทางเข้าเดียวกันนะคะ กับโครงการศุภาลัยพาร์ควิวค่ะ เพราะทั้งสองโครงการเนี่ยจะอยู่ติดกันเลยค่ะ
เอาละค่ะทุกคนตอนนี้เรามาอยู่กันที่หน้าโครงการศุภาลัยเบลล่ากันแล้วนะคะ เพียง 2 นาทีเท่านั้นจากโฮมโปรเราก็ถึงโครงการแล้วค่ะ เอาเป็นว่าไม่รอช้าเข้าไปดูบรรยากาศของโครงการกันค่ะ
โครงการศุภาลัยเบลล่าแม่กรณ์เชียงราย พัฒนาโดยบริษัทศุภาลัยจำกัดมหาชน บนพื้นที่กว่า 40 ไร่ มีทั้งบ้านเดี่ยว 2 ชั้น บ้านรุ่นใหม่ 2 ชั้น และก็ทาวน์โฮม 2 ชั้น รวมแล้วกว่า 366 ยูนิตค่ะ เข้ามาภายในโครงการนะคะ เราจะเจอถนนกว้างถึง 12 เมตรด้วยกันค่ะ ตลอดสองข้างทางก็จะมีกำแพงประดับและต้นไม้รายล้อม บรรยากาศดูร่มรื่นและก็ไม่แออัดนะคะ บ้านทุกหลังก็ถูกออกแบบได้อย่างถูกต้องตามมาตรฐานวิชาชีพ และก็มาตรฐานสากล ทุกตารางนิ้วเนี่ยถูกใช้สอยอย่างคุ้มค่า ตอบรับชีวิตทันสมัย และก็ความต้องการของผู้อยู่อาศัยได้อย่างลงตัวค่ะ อีกทั้งยังคัดสรรและก็ใส่ใจกับวัสดุที่มีคุณภาพ และประหยัดพลังงานอีกด้วยค่ะ โครงการมีแบบบ้านทั้งหมด 6 แบบด้วยกันค่ะ นั่นก็ได้แก่ แบบสุภโชติ แบบสุภสิทธิ์ แบบสุภกัลยา แบบสุภลัคนา แบบสุภดำรง และแบบสุภริศทั้ง 6 แบบพื้นที่ใช้สอยตั้งแต่ 116 ถึง 175 ตารางเมตร ขนาดตั้งแต่ 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ ไปจนถึง 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ ที่จอดรถ 2 คัน ราคาเริ่มต้นที่ 1.89 ล้านบาทค่ะ คุณสามารถที่จะเข้าไปดูข้อมูลอย่างละเอียดของทั้ง 6 แบบบ้านนี้ได้นะคะ ที่เว็บไซต์ของโครงการค่ะ www.supalai.com หรือ www.bania.com ก็ได้นะคะ สำหรับบ้านตัวอย่างที่เราจะพาคุณไปเยี่ยมชมในวันนี้นะคะ มี 2 แบบด้วยกันค่ะ นั่นก็คือแบบสุภสิทธิ์กับแบบสุภโชตินั่นเอง ซึ่งทั้ง 2 แบบนี้นะคะ เป็นทาวน์โฮมทั้งคู่เลย เหมาะสำหรับคนที่อยู่คนเดียว หรือว่าอาจจะเริ่มต้นมีครอบครัวเล็กๆ อยู่กัน 2 หรือ 3 คน พื้นที่อาจจะไม่มากนะคะ แต่ฟังก์ชันครบแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเข้าไปดูบ้านตัวอย่างพร้อม ๆ กันเลยค่ะ นี่เป็นบ้านตัวอย่างแบบสุภสิทธิ์นั่นเองนะคะ เป็นทาวน์โฮม 2 ชั้นค่ะ บนพื้นที่ใช้สอย 125 ตารางเมตรนะคะ มี 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องรับแขก แล้วก็ที่จอดรถ 2 คันค่ะ ซึ่งการออกแบบให้มีลักษณะก็คล้ายๆบ้านแฝดนะคะ ดูจากภายนอกแล้วเนี่ยก็ไม่แออัดเลยค่ะ รูปลักษณ์ภายนอกนะคะ ก็ออกแบบให้ดูทันสมัย มีพื้นที่สำหรับการวาง Air Condensing Unit อย่างเป็นสัดส่วนค่ะ เพื่อความสวยงามของตัวบ้านนั่นเอง แล้วก็ยังมีพื้นที่ด้านข้างนะคะทำให้ดูมีความเป็นสัดส่วนมากยิ่งขึ้นค่ะ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าค่ะ ตอนนี้เราเข้ามาอยู่กันที่บ้านตัวอย่างของบ้านสุภสิทธิ์กันแล้วนะคะ ภายในบ้านดูโล่งโปร่งสบายมากๆเลยค่ะ จากข้างนอกเข้ามาภายในบ้านเราก็จะเจอในส่วนของห้องรับแขกนั่นเอง ทางโครงการนะคะ ได้จัดวางชุดโซฟาขนาดใหญ่ไว้นะคะ ซึ่งดูแล้วไม่อึดอัดเลยค่ะ จากห้องรับแขกค่ะ เชื่อมต่อมายังส่วนของโต๊ะรับประทานอาหารนะคะ ซึ่งสามารถวางได้ 4-6 ที่นั่งเลยทีเดียวค่ะ และก็ยังมีในส่วนของแพนทรีเล็กๆนะคะ สามารถทำอาหารแบบง่ายๆนะคะ หรือว่าใครที่ชอบทำอาหารแบบเป็นชีวิตจิตใจเนี่ย สามารถที่จะบิ้วห้องครัวเป็นห้องครัวไทยนะคะ ไว้ในส่วนของพื้นที่ซักล้างด้านหลังก็ได้ค่ะ และในส่วนของชั้นล่างนะคะ ก็ยังมีห้องน้ำค่ะ พร้อมสุขภัณฑ์ที่พร้อมใช้งานไว้ให้เรียบร้อยเลย เดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้น 2 กันค่ะว่าเป็นยังไงกันบ้าง โอเคค่ะ ขึ้นมาบนชั้น 2 กันแล้วนะคะ บนชั้น 2 ของบ้านค่ะ มีทั้งหมด 3 ห้องนอน แล้วก็ 1 ห้องน้ำที่ใช้ร่วมกัน เดี๋ยวเราเข้ามาดูห้อง Master Bedroom กันก่อนค่ะ เข้ามาเลย ภายในห้อง Master Bedroom นะคะ จะเห็นได้ว่าจัดวางเตียงขนาด 5-6 ฟุตได้อย่างสบายๆเลยค่ะ มีพื้นที่เหลือเยอะมากเลย แล้วก็แถมยังมีระเบียงส่วนตัวไว้ให้เรียบร้อยเลยนะคะ ทางโครงการเขาก็ยังตกแต่งเฟอร์นิเจอร์ไว้เป็นตัวอย่างค่ะ มีทั้งตู้เสื้อผ้านะคะ โต๊ะวางทีวี แล้วก็ในส่วนของโต๊ะเครื่องแป้งด้วยค่ะ เดี๋ยวไปดูห้องนอนอีก 2 ห้องทางนี้กันค่ะ เอาละค่ะ และนี่ก็เป็นห้องนอนเล็กอีก 2 ห้องนะคะ เดี๋ยวเราเข้ามาดูห้องนี้กันก่อนค่ะ ห้องนี้นะคะทางโครงการค่ะเขาได้ตกแต่งนะคะ ให้เป็นห้องทำงานนั่นเอง ซึ่งจริงๆแล้วห้องนี้เราสามารถที่จะทำเป็นอีกหนึ่งห้องนอนได้อย่างสบายๆนะคะ วางเตียง จะ 3 ฟุตครึ่งหรือว่า 5-6 ฟุตก็ได้เช่นกันค่ะ และห้องนี้ค่ะ เป็นห้องนอนเล็กนะคะสำหรับใครที่อาจจะมีตัวน้อยๆนะคะ จะเห็นได้ว่าการตกแต่งนี่ดูน่ารักมากๆเลย ถึงห้องจะดู เล็กนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดการตกแต่งให้มีฟังก์ชันการใช้งานที่ดีเนี่ยก็สามารถใช้ประโยชน์ได้อย่างคุ้มค่าค่ะ และนี่ก็เป็นบ้านตัวอย่างแบบที่ 2 กันแล้วนะคะ นั่นก็คือแบบสุภโชตินั่นเองค่ะ เป็นทาวน์โฮม 2 ชั้นเหมือนกัน แต่ว่าหน้ากว้าง 5 เมตรค่ะ มีพื้นที่ใช้สอย 116 ตารางเมตร มี 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องรับแขก และก็ที่จอดรถ 2 คันค่ะ
ความแตกต่างของบ้านสุภโชติจากแบบแรกนะคะ ก็คือเป็นทาวน์โฮมที่อยู่ติดกันค่ะ แต่สำหรับภายนอกก็ยังออกแบบให้ดูทันสมัย เน้นการจัดสรรพื้นที่ใช้สอย ให้เกิดประโยชน์อย่างคุ้มค่าที่สุดค่ะ ภายในบ้านยังคงฟังก์ชันการใช้งานที่คล้ายกับแบบสุภสิทธิ์นะคะ นั่นก็คือจะมีในส่วนของห้องรับแขกที่อยู่ด้านหน้า เชื่อมกับส่วนรับประทานอาหารค่ะ มีแพนทรีครัวเล็กๆสำหรับปรุงอาหารแบบง่ายๆ แล้วก็ยังมีลานซักล้างหลังบ้านนะคะ ซึ่งจะปรับส่วนนี้ให้เป็นห้องครัวเพิ่มเติมก็ได้ค่ะ ชั้นบนก็จะมี 3 ห้องนอน 1 ห้องน้ำที่ใช้ร่วมกันค่ะ ขนาดห้องก็กำลังดีค่ะ เหมาะกับครอบครัวขนาดเล็กที่ไม่ได้ต้องการพื้นที่ขนาดใหญ่ แต่เน้นการใช้ประโยชน์ของพื้นที่มากกว่าค่ะ นอกจากนี้นะคะ ทางโครงการก็ยังใส่ใจในเรื่องของการเลือกใช้วัสดุที่มีคุณภาพค่ะ ไม่ว่าจะเป็นวงกบประตูหน้าต่าง เป็นแบบ UPVC ค่ะ เพื่อลดเสียงรบกวนได้ดีกว่าวงกบอลูมิเนียม ภายในบ้านก็ยังเน้นความโปร่งโล่ง ระบายอากาศได้ดีค่ะ และนำแสงธรรมชาติเข้าสู่ตัวบ้านได้อย่างเหมาะสม ทำให้บ้านทุกหลังเนี่ยเย็นสบาย แล้วก็ประหยัดพลังงานอีกด้วยค่ะสำหรับสิ่งอำนวยความสะดวกของโครงการก็มีแบบครบครันนะคะ อาทิสวนส่วนกลางขนาดใหญ่ แล้วก็ยังมีอาคารอเนกประสงค์ พร้อมห้องออกกำลังกายไว้คอยให้บริการลูกบ้านทุกท่าน อุ่นใจกับเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมง พร้อมระบบรักษาความปลอดภัยทั้งกล้อง CCTV ระบบการสแกน และระบบเข้าออกโครงการแบบ Easy Pass ค่ะ
สำหรับใครที่ฝันอยากจะมีบ้านเล็กๆสักหลังในราคาไม่เกิน 2 ล้านบาทนะคะ เราแนะนำให้คุณลองมาที่โครงการศุภาลัยเบลล่าแม่กรณ์แห่งนี้ก่อนค่ะ แล้วคุณจะรู้ว่าความฝันนั้นอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมอย่างแน่นอน คุณสามารถติดตามบาเนียรีวิวได้ทาง YouTube Channel หรือ www.bania.com สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ